เมื่อย้อนกลับไปตอนสมัยวัยเด็กมันจะมีมื้ออาหารพิเศษมื้อหนึ่งคุณพ่อก็จะไปจับปลามาเขาก็จะเอาปลามาย่างคุณแม่ก็จะทำน้ำพริกเอาปลาร้าใส่กับพริกป่นแล้วก็บีบมะนาวข้าวเหนียวร้อนๆจิ้มลงไปวันนั้นคือเป็นอาหารมื้อที่ดีที่สุดติดปลาร้ามาแต่ตอนนั้นเลยตื่นเช้ามาทานได้แล้วเที่ยงมากินได้ละหรือว่าก่อนนอนก็กินได้อีกไปเจอกระเทยท่านหนึ่งตัวอวบๆปากสีแดงเลยแค่เดินผ่านเราเรารู้สึกว่าเราอารมณ์ดีเรายิ้มได้เขาบอกว่าเขาได้เงินเดือนเดือนละ สามพัน หนูไม่ได้มีการศึกษาหนูเป็นกระเทยที่ไหนก็ไม่ค่อยยอมรับงั้นเอากระเทยมาตำที่ร้านเราดีไหมใช้ชื่อคำว่าตำกระเทยเลยเพื่อจะทำให้ตำกระเทยเป็นพื้นที่ของคนที่เป็นเพศที่สามที่หาโอกาสอยู่มาโชว์ศักยภาพแล้วก็มาสร้างความสุขให้ผู้คน ชื่อเก่งครับจิรเดชเนตรวงศ์เจ้าของธุรกิจร้านตำกระเทยจะอยู่ในภาคอีสานซึ่งเป็นเมืองหลวงของส้มตำมีทั้งหมด สิบเอ็ด สาขา สิบ จังหวัดอีกหนึ่งสาขาที่ต่างประเทศครับก็คือประเทศกัมพูชาสาขาปัจจุบันที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับที่ทุกท่านเห็นก็คือสาขาสาเกตจังหวัดขอนแก่นครับเป็นสาขาที่ สิบเอ็ด ที่นี่ประมาณ สี่สิบ ล้านบาทนะครับที่เราลงทุนบนเนื้อที่ทั้งหมด สิบ ไร่ที่เวลาลูกค้าเข้ามาลูกค้าไม่นึกว่าที่นี่คือร้านตำกระเทยลูกค้าคิดว่าน่าจะเป็นรีสอร์ทหรือเป็นโรงแรมแต่ว้าวกันทุกคนเราออกแบบเหมือนกับเป็นสวนลับคนมองจากข้างนอกเข้ามาด้านในจะไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงแต่พอเปิดประตูเข้ามาเสร็จปั๊บทุกคนจะรู้สึกว้าวตามีประกายเขาไม่นึกว่านี่คือร้านส้มตำพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยอันนี้มันร้านส้มตำเหรอวะ เราใช้คอนเซปต์ว่าเป็น The Legend Thai Native Food เป็นความภาคภูมิใจของความเป็นพื้นบ้านทุกอย่างนะครับเป็นมาตรฐาน standard ออกไปสู่สากลเพื่อให้ทั่วโลกนะเห็นความพิเศษความน่าหลงใหลของอาหารพื้นบ้านไทย พยายามดีไซน์ยกระดับให้มันมีเขาเรียกว่ากลิ่นอายของความเป็นพื้นบ้านแปลกใหม่ผสมผสานในความเป็นธรรมชาติลงตัวซึ่งตำกระเทยเราจะมีคอนเซปต์เข้ามาต้องเห็นธรรมชาติต้องได้ยินเสียง relax ของน้ำตกเห็นสีเขียวแล้วก็มีเสียงเพลงต้องมีความรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้กลับมาบ้าน เริ่มต้นราคา หกสิบ บาทครับสามารถเข้ามาทานได้ละโดยส่วนตัวนะครับเคยเป็นผู้บริโภคเวลาเราไปร้านอาหารที่แพงๆหรูๆเราก็จะนึกถึงคุณพ่อคุณแม่เราเปิดดูเล่มเมนูบางครั้งเราก็ไม่กล้าที่จะไปสั่งเราไม่กล้าที่จะพาคุณพ่อคุณแม่เราไปในเนื่องโอกาสพิเศษวันนี้ได้มีโอกาสได้มาทำร้านอาหารแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำก็คืออยากให้คนที่ไม่ได้มีฐานรายได้ที่สูงมากแต่อยากจะมีวันพิเศษก็คือสามารถเข้ามาใช้บริการกับเราได้ดังนั้นราคาอาหารของเราเลยทุกคนสามารถเข้าถึงได้หมด ถ้ามาตำกระเทยอย่างแรกเลยห้ามพลาดสั่งส้มตำเมนูส้มตำของเรามีมากกว่า ห้าสิบ รายการน้ำปลาร้าของเรานะครับเป็นสูตรลับคุณแม่ได้ถ่ายทอดมาให้เราได้ผ่านการปรุงการทำให้สุกทุกรายการแซ่บหมดติดปากลูกค้าเลยเหลารวมทะเล อีกอันนึงก็คือโคตรเหลา ซึ่งจะเป็นการเอาของทะเลมารวมกันมา mix กับน้ำปลาร้ากับน้ำซีฟู้ดเมนูผัดไทย น้ำซอสเรามีการเคี่ยวแล้วก็ปรุงด้วยกรรมวิธีสูตรลับของเราอะครับใช้เวลา หนึ่ง วัน หนึ่ง คืน เลือกเส้นในการมาผัดมันจะมีความเหนียวนุ่มการันตีตั้งแต่เราเปิดร้านมายอดขายผัดไทยนะมากกว่า สี่ ล้านถาด ต้มที่ตำกระเทยนะครับเด็ดๆเลยมี สอง รายการ ก็คือต้มยำพวงไข่ แล้วก็ต้มส้มปลาคังนะครับยอดขายต่อปีของเราปีละแสนถ้วย เมนูที่ลูกค้าจะชอบหงุดหงิดเวลามาที่ตำกระเทย เพราะว่ามาบางครั้งไม่ได้ทานก็คือปลาส้ม เราใช้ปลาตะเพียนทำไมลูกค้าเข้ามาแล้วไม่ได้ทาน มันจะเป็นช่วงหน้าฝนช่วงที่ปลากำลังวางไข่ปลาจะไม่โตเลย แล้วเราจับปลาไม่ได้ปลาส้มเราขายต่อปีนะครับปีละประมาณเกือบ สามแสนตัว ต้องบอกว่าตำกระเทยเกิดจากตัวผมเองเนี่ยเป็นคนชอบทานส้มตำมากเหตุผลที่ชอบทานส้มตำเพราะว่าเมื่อย้อนกลับไปตอนสมัยวัยเด็กบ้านเกิดอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดฐานะไม่ได้รวยฐานะยากจน มันจะมีมื้ออาหารพิเศษมื้อหนึ่งคุณพ่อกับคุณแม่พาไปที่สวน คุณพ่อก็จะไปจับปลามาเขาก็จะเอาปลามาย่าง คุณแม่ก็จะทำน้ำพริกเอาปลาร้าใส่กับพริกป่นแล้วก็บีบมะนาวเชื่อไหมครับว่าเรากินน้ำพริกตัวนี้ที่ใส่ปลาร้ากับเนื้อปลาที่มีความร้อนข้าวเหนียวร้อนๆจิ้มลงไปวันนั้นคือเป็นอาหารมื้อที่ดีที่สุดในชีวิตที่เราจำได้ ติดปลาร้ามาแต่ตอนนั้นเลย พอเราเติบโตมาอะไรที่เป็นส้มตำเรากินได้หมด ตื่นเช้ามาทานได้แล้ว เที่ยงมากินได้ละบ่ายก็กินได้อีก หรือว่าก่อนนอนก็กินได้อีก ก่อนที่จะมาทำตำกระเทยคือทำธุรกิจขายตรง เวลาไปจังหวัดไหนที่เราไปเจอร้านส้มตำที่ถูกปาก เรากลับมาบ้าน เราก็ไม่ได้กินอีก ร้านไหนที่เราไปกินประจำวันนี้อร่อยพรุ่งนี้ไม่อร่อย ร้านไหนที่เราไปกินบางทีอร่อย แต่ก็ไม่สะอาด ถ้าวันหนึ่งอ่ะเรามีโอกาสได้กลับมาอยู่บ้าน เราอยากจะทำร้านส้มตำวันนั้นมันก็เลยประจวบเหมาะเราล้มเหลวกับการทำงาน เราได้เงินมาเราไม่ได้เก็บคนนั้นคนนี้ก็มาหยิบยืม พอมันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นในชีวิตนะครับเราไม่สามารถเรียกเงินเหล่านั้นกลับคืนมาได้ มันเลยทำให้เราผิดพลาดไม่เหลือเงินสักบาทเลย ก็เลยกลับมาตั้งต้นตัวเองที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็ให้น้องชายทำบัตรเครดิตให้ไปรูดเอาเงินสดมาได้ประมาณ สี่แสน บาท มาตั้งต้นทำร้านตำกระเทยสาขาแรกที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นร้านเล็ก ๆ ที่มีโต๊ะอยู่ในตัวอาคารนะหกโต๊ะมีซุ้มนะครับที่เป็นซุ้มแบบมุงจ่าโต๊ะนั่งกับพื้นนะครับทั้งหมดหกโต๊ะเซ็ตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจากความชอบของเรา ในตอนนั้นยังไม่มีชื่อร้านนะครับแต่ขาดคนตำ ไปเจอกระเทยท่านหนึ่งตัวอบอวบปากสีแดงเลยแค่เดินผ่านเราเรารู้สึกว่าเราอารมณ์ดีเรายิ้มได้พอเราได้พูดคุยทำไมกระเทยเป็นเพศที่สนุกสนานก็ถามเขาว่าน้องทำงานอะไรอยู่เขาบอกว่าเขาเป็นแม่บ้านที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งเขาบอกว่าเขาได้เงินเดือนเดือนละ สามพัน ก็ตกใจมากทำงานทั้งเดือนได้เดือนละ สามพัน เหรอหนูไม่ได้มีการศึกษาหนูเป็นกระเทยไม่มีที่ไหนเขารับหนูเป็นความสะเทือนใจว่าเอ๊ะทำไมคนมันขาดโอกาสขนาดนี้เชียวเหรอตอนเย็นไปกินหมูกระทะก็ไปเจอ กระเทยท่านหนึ่งซึ่งมีอายุแล้วประมาณน่าจะ ห้าสิบ พี่เขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีมาก เขาทำงานบริการคือมาเปลี่ยนถ่านแล้วมาเก็บโต๊ะ เราเลยถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่ไปทำงานอย่างอื่น เขาบอกว่าหนึ่งเขาเป็นกระเทยที่ไหนก็ไม่ค่อยยอมรับ เขาไม่มีการศึกษาแต่วันนั้นเองก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียว่า ถ้าเราตั้งชื่อที่มันแบบแตกต่าง ตั้งชื่อที่มันน่าสนใจ แล้วเราเจอกระเทยสองคนเราก็คิดว่างั้นเอากระเทยมาตำที่ร้านเราดีไหมใช้ชื่อคำว่าตำกระเทยเลย เพื่อจะทำให้ตำกระเทยเป็นพื้นที่ของคนที่เป็นเพศที่สามที่หาโอกาสอยู่ที่ไปที่ไหนที่ยังไม่มีใครต้อนรับ มีพื้นที่ในการมาโชว์ความสามารถ มาโชว์ศักยภาพ แล้วก็มาสร้างความสุขให้ผู้คน เราไม่อยากจะให้คำว่าตำกระเทยมันไปกระทบต่อเพศที่สามเอ้ยทำไมเอาพวกฉันมาเล่น เราเลยใช้คำว่าตำกระเทยกับเป็นคำแผลงคำแสลงไป ต้องบอกว่ามันเป็นความสุขที่เงินไม่สามารถซื้อได้นะแต่ความสุขทั้งหมดก็คือการส่งมอบโอกาส การหยิบยื่นอะไรบางอย่างที่คนเขาขาดไป แล้วพอเขาได้รับแล้วเขาดีขึ้น เขามีรอยยิ้ม แล้วเขากล่าวคำว่าขอบคุณเรา สิ่งนี้อะครับมันทำให้รู้สึกว่าความสุขในชีวิตมันถูกเติมเต็มเข้าไปต้องบอกว่ารายได้ปีล่าสุดปี หกสิบสี่ ของเรานะครับของตำกระเทยแล้วก็ของบริษัทในเครือร่วมๆสามร้อยล้าน ทุกๆวันเราจะฟังเสียงลูกค้าเก็บมาพัฒนาพี่น้องพนักงานของเราทุกคนนะครับให้ความร่วมมือเรามาก เราอธิบายอะไรไปเราสอนอะไรไปทุกคนจะใส่ใจและดูแลลูกค้าเหมือนกับผมไปดูแลลูกค้าเอง เราขายความสุขผ่านอาหารที่เสิร์ฟไปให้กับลูกค้า วันนี้อุปสรรคมันไม่ใช่โควิด แต่มันคือทัศนคติความคิดของตัวเราเอง ต้องมองว่าในเหตุการณ์นั้นๆนะมันมีอะไรที่เป็นโอกาสดีๆให้กับเราบ้าง ให้เราสามารถเดินต่อได้บ้าง ลงมือทำนี่คือเป็นเทคนิคที่ใช้แบบทุกวันเลย